เมื่อพูดถึงตัวแปรวิจัยที่ใช้ตัวแปร ลักษณะ ของ คณะ กรรมการนะครับ เราจะต้องมองว่าตัวข้างบนจริงๆเนี่ยนะครับที่ส่งมาถึงตัวนี้เนี่ย มันก็คือตัวแปร CG ก็คือ Corporate Governance นะครับ ทีนี้ลักษณะคณะกรรมการเนี่ย มันเหมือนจะเป็นชุดเดียวกันกับ CG แต่ว่ามันก็จะมา แยกได้เป็นสองฝั่ง คือถ้าเป็นฝั่งนี้เนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่าลักษณะ คณะกรรมการ บริษัท นะครับหรือเรียกคำว่า Board Character แต่ถ้าฝั่งนี้นะครับ เขาจะเรียกว่า ลักษณะ ของ คณะกรรมการ ตรวจสอบ หรือเขาเรียกว่า Audit Committee เห็นไหมฮะ ทีนี้ถ้าดูแบบเชิง การบริหารจัดการเพื่อเห็นภาพชัดนะครับในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ถ้าเป็นตัวของ Board Character เนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวที่กำกับดูแล กลไก เชิงกลยุทธ์ หรือทิศทาง ของบริษัท นะแต่ถ้าเป็นลักษณะของคณะกรรมการเนี่ย มันเป็นระบบและกลไก ที่จะทำอะไรครับที่จะเป็นลักษณะของ พิจารณาตรวจสอบรายงาน ทางการเงิน และการตรวจสอบการดำเนินงาน เนาะดังนั้นจะเห็นว่ามันคนละกลไกกัน ตัวแปรคณะกรรมการ BC จะโฟกัสพวกกลไกกลยุทธ์ และทิศทางของบริษัทแต่ถ้าเป็นตัว Audit Committee มันจะดูกลไกเรื่องรายงาน ทางการเงินและการดำเนินงานเกี่ยวกับการตรวจสอบโดยเฉพาะ ทีนี้ถ้าเผื่อว่ามองในแง่ของถ้าพูดถึง ผลที่มันอาจจะเกิดขึ้นจาก 2 ลักษณะของ BC กับ AC เนี่ยนะครับหรือถ้าพูดง่ายๆถ้าแปลเป็นงานวิจัยก็คือตัวแปรตามเนี่ยฝั่งนี้ก็จะพูดถึงตัวของ ยกตัวอย่างนะครับ ESG ไม่ว่าจะเป็นตัวของ disclosure หรือเป็นตัวของ performance นะแต่ถ้าฝั่งนี้นะครับมันน่าจะเป็นตัวแปรตามที่พูดถึงตัวของ earning ก็คือ การ ตกแต่งงบการเงินนะครับหรือคุณภาพการตรวจสอบคือ quality ว่างั้นเถอะนะ quality การจัดการงบการเงินหรือ quality ของ audit ทีนี้ถ้าเป็นทั้งสองตัวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ BC หรือตัวของ AC ถ้ามันละเอียดลึกลงไปหน่อยเนี่ยนะครับก็อาจจะดูเรื่องของ อายุ เฉลี่ยของคณะกรรมการนะครับ ดูอะไรครับ ดูลักษณะของการประชุมความถี่ของการประชุม นะครับระดับการศึกษาอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะลึกไม่ว่าจะเป็นลึกๆของฝั่งนี้ก็ได้ ลึกๆของฝั่งนี้ก็ได้ นะครับอันนี้เป็นภาพรวมของตัวของลักษณะคณะกรรมการนะครับเวลาที่เราจะจัดทำ วิจัย บัญชีการเงินนะครับว่ามันมีโอกาสเป็นตัว x เป็นตัว x แล้วมีโอกาสส่งถึงตัว y อะไรบ้างตามนี้นะครับ